เสื้อแดงผสมผสานกับราษฎรแล้วนั่นพ่อแม่ผู้ปกครองต้องระวังไม่นั้นจะต้องเสียใจที่ต้องสูญเสียลูกหลานไปส่วนเจ้าหน้าที่รัฐสิ่งที่อยากจะเตือนรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องทำแบบนี้เตรียมการเรื่องประชาสัมพันธ์เตรียมการเรื่องการสื่อสารให้ประชาชนรู้ประชาชนเข้าใจทีมงานที่ต้องไปทำจะต้องไปถ่ายแล้วเอามาขยายผลให้รู้ว่าใครเป็นคนก่อความรุนแรงไม่ใช่บื้อตั้งรับอยู่ตลอดเวลาโฆษกรัฐบาลตั้งมากี่คนกี่คนก็บื้อหมดต้องพูดภาษาแบบนี้ครับนี่คือจุดที่ต้องปรับปรุงและก็ต้องเตรียมการรองรับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับสนธิญาณชัดครบ จบจริง วันที่ 25 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ ชัดเจน ว่า ม็อบราษฎร หรือที่ผมเรียกว่าม็อบเด็กเวร วันนี้ จะใช้ศัพท์เด็กเวรไม่ได้แล้วครับ เพราะ ล่าสุด ในการชุมนุม ที่เกิดขึ้นที่ถนนอักษะ ได้มีการผสมผสานกัน ระหว่าง ม็อบคนเสื้อแดง กับ ม็อบที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎรแล้ว เป็นการผสมผสาน ที่เขาต้องการให้เดินมาถึงจุดนี้ เป็นการเตรียมแผนการ มาโดยตลอดต้องย้ำแบบนี้นะครับ เพราะสิ่งที่ ได้คิดและดำเนินการมาตั้งแต่ต้น ก็คือ การต้องการก่อสงครามประชาชนหรือสงครามการปฏิวัติประชาชนขึ้นเพื่อ โค่นล้มสถาบันผมพูดเรื่องนี้มาล่วงหน้าหลายเดือนเมื่อก่อน รัฐบาลก็หงุดหงิดผมแหม บอกว่าไปพูดอะไรเดี๋ยวเด็กก็ตื่นตกใจ ผมพูดด้วยประสบการณ์ ว่าการที่เขาหลอกเอาเด็กมาออกหน้านั้น ทำไปตามทฤษฎีกองหน้าสะพานเชื่อมสาระสำคัญคือต้องการเอาเด็กมาตายเอานักศึกษามาตายเพราะจะเป็นการจุด ประกายเพลิงประกายไฟ ให้เผาไหม้ลุกลามเป็นสงครามปฏิวัติย้ำนะครับ โดยทฤษฎีมันมี7ขั้นตอน ที่ทำกันมาเนี่ยนะครับเป็นทฤษฎีที่ไม่ว่าจะฝ่ายทหารก็ต้องร่ำเรียนฝ่าย นักปฏิวัติประชาชน อาจจะเก่าๆแก่ๆแบบผมเนี่ยนะครับ ก็ต้องร่ำเรียนมา ไอ้ปฏิวัติรุ่นนี้ก็ต้องร่ำเรียนต้องศึกษาไม่มีทางที่จะเป็นอย่างอื่น ขั้นตอนแรกเลยครับก็คือเปิดประเด็นข่าวสารโฆษณาชวนเชื่อหว่านล้อมเนี่ยต้องทำแบบนี้หลังจากนั้นก็ โจมตีฝ่ายตรงข้ามโจมตีฝ่ายตรงข้าม หลังจากโจมตีฝ่ายตรงข้ามเสร็จก็บังคับให้มวลชนเนี่ยเลือกฝ่ายเดินไปแบบนี้ แล้วก็เริ่มที่จะก่อการประท้วง สังเกตไหมครับ เดินมาแบบนี้ตลอดม็อบคณะราษฎรตั้งแต่จะตั้งชื่อมาแนวร่วมธรรมศาสตร์หรืออะไรก็ตามแต่แหละครับเพราะแกนนำที่แอบอยู่ข้างหลัง มันบงการมาตลอดอีกแกนที่ออกมายืนอยู่ข้างหน้าเนี่ยครับ เป็นคนที่น่าเชื่อถือไหมแบบเพนกวินแบบรุ้งแบบอานนท์ไม่หรอกครับโนเนมไม่รู้มาจากไหนมีแต่ลูกบ้าไอ้คนที่มันบังอยู่ข้างหลังมันแอบอยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ มันต้องการผลักดันคนเหล่านี้ออกมา เพราะเป็นลูกบ้าไม่กลัวตายทำแล้วรู้สึกสะใจได้เป็นฮีโร่ได้เป็นพระเอกได้เป็นนางเอก หลังจากที่ก่อการประท้วงแล้ว ขั้นตอนที่5ก็คือจะต้องก่อการจลาจล ขั้นตอนที่6ก็คือการก่อวินาศกรรมแล้วสู่ขั้นตอนที่7คือสงครามกลางเมืองวันนี้นะครับก่อการประท้วงก่อวอร์ดตรงโน่นนี่นั่นหลายคนก็บอกว่าเฮ้ย มันลดน้อยถอยลงไม่ล่ะครับมันยกระดับขึ้นตลอดเวลาครับยกระดับไปสู่ความรุนแรงคนไม่จำเป็นต้องเยอะแล้ว จากที่เคยเปิดมา เมื่อ19กันยาว่าต้องมาเป็นหลายแสนไม่ได้ 2-3 หมื่นแต่ถือว่าจุดประเด็นอยู่ในขั้นตอนแล้ว ทำไมต้องเรียกว่าก่อการจลาจลผมก็ย้ำนะครับ17พฤศจิกายนไม่มีการชุมนุมไม่มีการตั้งเวทีปราศัย ตำรวจตั้งแนว ป้องกันเอากาด300กว่าคนบุกเข้าโจมตีมวลชนที่ไปเห็นเขาตะลุมบอลกันก็เฮกันเข้าไปเขาคาดการณ์แล้วว่าจะเป็นแบบนั้น วันที่25พฤศจิกายนที่จะถึง ผมย้ำนะครับเป็นวันเกิดธนาธร แม่อยากจะทำม็อบ เอาใจธนาธรจะเป็นผู้นำตัวจริงผู้นำอีแอบหรือไม่ไม่รู้ แต่ทำไมต้องเลือก เอาวันที่25วันอื่นก็แหละ มันเป็นวันเปิดทำการ ราชการทำไมไม่เลือกวันหยุดผู้คนจะได้มากันเยอะๆมันมีความคิดที่ซับซ้อน ความคิดที่ซับซ้อนเนี่ยนะครับก็คือ วันนี้เนี่ยนะครับ ย้ำว่าเมื่อมีการประสานระหว่าง ม็อบเสื้อแดงเดิม ซึ่งรู้สึกว่าตัวเองพ่ายแพ้ไป ครั้งสุดท้ายก็คือการชุมนุมที่ ถนนอักษะ และเกิดการรัฐประหารเมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2557 วันนั้นที่ถนนอักษะ เจ็บช้ำน้ำใจวันนี้จึงไปถูก สร้างภาพขึ้นมาใหม่ในการที่จะหลอมกลับกันเข้ามา ภายใต้การหลอมกลับเนี่ยนะครับ ก็เปิดประเด็นที่น่าสนใจ ประเด็นที่น่าสนใจคืออะไร ว่าวันนี้การต่อสู้ของประชาชนได้ยกระดับถึงขีดสุดแล้ว มีกลุ่มกาดมาร่วมถึง10กลุ่มโอ้โห ฟังดูน่าตกใจครับทีมแรกก็คือทีมกาดปลดแอก ทีมที่2ก็คือทีมกาดมวลชนจัดตั้งอาสาเพื่อปกป้องประชาชน3ก็ทีมกาดราษฎร4ทีมราษฎรฝั่งธนกลุ่มกาดอาชีวะ5ทีมกาดเฉพาะกิจที่จัดตั้งขึ้น6ทีมกาดอากิระพลังมวลชน นี่ก็คือทีมกาดนักเพาะกาย 7 ก็คือทีมองค์กร Bodyguard Special Force แม่เป็นทีมจากครูพราหมณ์ที่บอกว่าเป็นหน่วยซิลซึ่งความจริงเป็นตำรวจตระเวนชายแดนนะครับเคยเป็นครูฝึกตำรวจตระเวนชายแดน 8 ทีมนกพิราบขาว 9 ทีมกาดฟันเฟืองประชาธิปไตยจากพี่น้องอาชีวะ 10 ทีมอาชีวะพิทักษ์ประชาชนเขาประกาศมาว่ามี 10 ทีม การ์ดที่มี 10 ทีมเนี่ยนะครับไอ้นี่มันแค่ชื่อสร้างภาพว่ามีคนมาร่วมจำนวนมากเสียสละการ์ดถึง 10 กลุ่มทำจริงไหมล่ะครับ มันก็เหมือนตอนตั้งชื่อกลุ่มที่มาจัดการชุมนุมแต่ถามว่ากำลังมีจริงไหมกำลังมีจริงครับ เพราะได้มีการไปฝึกฝน รายงานข่าวจากหน่วยงานความมั่นคงชัดเจนว่าใครไปฝึกกันที่ไหนจะทำอะไรยังไงบางส่วนผมเรียนย้ำว่าถึงขั้นไปฝึกอาวุธกันก็มีแล้วทีนี้เรากลับมาดูไอ้แผนที่ที่เขาเผยแพร่มาเห็นไหมครับเขาจะมีทัพเรือ นะขึ้นจากเทเวศนะครับทัพบก จากสามเสนทัพบกจากราชวิถีทัพบกจากถนนพิษณุโลกแหมพุ่งตรงก็สมานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ ถามว่าพวกนี้ต้องการทำแบบนี้ทำไม ต้องการทำแบบนี้ทำไม ต้องการทำแบบนี้เพราะต้องการลูบพระเกียรติและก็ท้าทาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต้องการทำแค่นั้นแหละครับ ไม่ได้ชุมนุมสร้างสรรค์ไม่ได้เดินไปสู่กระบวนการที่เรียกว่าประชาธิปไตยหรือปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์อะไรต้องการก่อความรุนแรงครับไอ้นั่นแผนที่ที่เขาวาดขึ้นมาดูแผนที่จริงครับท่านผู้ชมสมานทรัพย์สิน อยู่ ในเขตพระราชฐานเมื่อก่อนเนี่ยเขาชุมนุมที่สนามหลวงเขาก็พยายามที่จะบุกมาที่ เขตพระราชฐานมาที่ลานพระรูปทรงม้า ต้องการลูพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมานทรัพย์สินกับพระบรมรูปทรงม้าเนี่ยนะครับไม่ถึง500 เมตรท่านผู้ชมดูได้ม็อบถ้าไปที่หน้าสมานทรัพย์สินได้ ก็สามารถที่จะเคลื่อนผ่านพลหนึ่ง นิดเดียวนะครับ ตัดเข้าสู่ลานพระบรมรูปทรงม้า แต่ไม่ว่าลานพระรูปทรงม้าหรือสมานทรัพย์สินล้วนเป็นเขตพระราชทาน เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ จากแผนที่เนี่ยตำรวจทหารฝ่ายความมั่นคงเขาจะยอมให้เข้าไหม ท่านผู้ชมคาดการณ์ตามผม ไม่ยอมให้เข้าแน่นอน การป้องกันที่รัฐสภาว่าหนาแน่นแล้วเที่ยวนี้เขาต้องป้องกันหนาแน่นกว่าจะต้องมีการตั้งบารีเออร์ตั้งรั้วลวดหนามเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ม็อบบุกเข้ามาซึ่ง ต้องจับตาต่อเลยครับ ว่าสถานการณ์มันจะซ้ำรอยเหมือนที่17พฤศจิกายนหรือไม่ปกติม็อบจะต้องชุมนุมพูดปราศัย ก็ชุมนุมปราศัยอยู่ในพื้นที่ของตัวเองดิ บอกไม่ได้ต้องมาที่สมานทรัพย์สิน จะมาทำไม อยากพูดประเด็นอะไรก็พูดประเด็นไป ไอ้ที่อยากมาเพราะต้องการให้เกิดความรุนแรงดังนั้นพวกนี้จะจัดการให้ทีมการ์ดที่ประกาศว่ามีหลายๆชื่อนะครับแต่มันมีเป็นกองกำลังแล้ววันนี้ บุกเหมือนวันที่17ตัดรั้วลวดหนามหรือบาริเออร์ใช้รถพุ่งชนหรืออะไรต่างๆที่จะกระทำตามยุทธวิธีที่ได้รับการร่ำเรียนและฝึกฝนมามีคำเตือนไปถึง2กลุ่มพ่อแม่ผู้ปกครองคอยรู้นะครับก่อนหน้านี้ลูกหลานท่านเป็นเหยื่อ ปล่อยลูกหลานท่านออกมาอาจจะเสียใจได้ท่านกลับไปทบทวนเมื่อวันที่10 เมษายน 2553 พาคนมาชุมนุมมีกลุ่มคน ชายชุดดำยิงใส่ประชาชนเอาระเบิดไปขว้าง ใส่เต็นท์บัญชาการซึ่งไม่อยู่ในพื้นที่ชุมนุมเตรียมการก่อความรุนแรงไประเบิดเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงที่ส่งกระแสไฟเข้ากรุงเทพมหานครเพื่อต้องการไฟดับและเกิดการตะลุมบอนฆ่ากันตายนี่คือความโหดเหี้ยมและความโหดร้าย ทักษิณชินวัตรจะเกี่ยวข้องหรือไม่53เกี่ยวข้องวันนี้จะเกี่ยวข้องหรือไม่ไม่รู้แต่ เสื้อแดงผสมผสานกับราษฎรแล้วนั่นพ่อแม่ผู้ปกครองต้องระวังไม่นั้นจะต้องเสียใจที่ต้องสูญเสียลูกหลานไป ส่วนเจ้าหน้าที่รัฐสิ่งที่อยากจะเตือนรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องทำแบบนี้เตรียมการเรื่องประชาสัมพันธ์เตรียมการเรื่องการสื่อสารให้ประชาชนรู้ประชาชนเข้าใจนะทีมงานที่ต้องไปทำจะต้องไปถ่ายแล้วเอามาขยายผลให้รู้ว่าใครเป็นคนก่อความรุนแรงไม่ใช่บื้อตั้งรับอยู่ตลอดเวลา นี่คือปัญหา ของรัฐบาลและผู้มีหน้าที่รับผิดชอบอยู่ในขณะนี้ ทำให้พวกม็อบเนี่ย ก่อเหตุแล้วไปขยายผลได้เรื่อยประชาชนทั้งนั้นต้องมา ขยายความรัฐบาลต้องแถลงจะต้องมีผู้รับผิดชอบอย่างจริงจังที่จะมาพูดมาแถลงโฆษกรัฐบาลตั้งมากี่คนกี่คนก็บื้อหมดต้องพูดภาษาแบบนี้ครับนี่คือจุดที่ต้องปรับปรุงและก็ต้องเตรียมการรองรับในวันที่ 25 พฤศจิกายนนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย